ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็มีการจัดงานมหกรรมความสำเร็จและก็การขจัดความยากจนและก็พัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะโดยมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในงานนี้ค่ะ โดยที่หอประชุมวิชาอัตศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นายนฤชาโคสาศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้เปิดงานมหกรรมความสำเร็จการขจัดความยากจนและก็พัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับจังหวัดซึ่งการจัดงานในเทื่อนี้ก็ได้นำผลการดำเนินงานความสำเร็จของการขับเคลื่อนงานขจัดความยากจนและก็พัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอจัดแสดงในรูปแบบนิทรรศการโดยใส่ฐานข้อมูลในระบบ ที พี แมป ซึ่งก็เป็นระบบ Big Data ของภาครัฐที่สามารถระบุได้ว่ากลุ่มเป้าหมายอยู่หม่องใดเพื่อนำไปแก้ไขปัญหาในพื้นที่ให้ตรงจุดเพื่อการบรรลุวิสัยทัศน์ที่ว่าประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเป็นรูปธรรมซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ก็มีครัวเรือนเป้าหมายตามระบบ ที พี แมป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน แปดพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ครัวเรือนในงานก็มีการมอบบ้านตามโครงการห่วงใยจากใจ จี แอล โอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่ง ครัวเรือนมอบใบประกาศเกียรติคุณเชิดชูศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและก็พัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอที่สามารถขับเคลื่อนงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็บรรลุเป้าหมายจำนวน ยี่สิบสาม อำเภอมอบเกียรติบัตรนักจัดการงานพัฒนาเชิงพื้นที่โครงการวิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์จำนวน สิบเอ็ด รายมอบถุงปันสุขโดยได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากพระราชพิสารสุธีเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ฝ่ายธรรมยุทธ์ให้แก่ครัวเรือนเป้าหมายจำนวน สี่สิบเจ็ด ครัวเรือนและก็มอบชุดเครื่องอุปโภคบริโภคจากเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์อีกจำนวน สี่สิบเจ็ด ชุดนำกันค่ะ